สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้าง truss ที่เป็น curve กันหน่อยนะครับในคลิปที่แล้วเราพูดถึงการสร้าง truss จาก ไม่ว่าจะเป็น latticer หรือจะเป็น convert ให้เป็น tube ก็แล้วแต่นะครับแต่นี่มันเป็น truss ตรงๆนะครับในกรณีที่เราจะสร้างโครงสร้างที่มันมีความโค้ง ใน SketchUp นั้นเนี่ยการที่เราจะต้องนั่งขึ้นรูปที่เป็นความโค้งตั้งแต่แรกมันค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีขึ้นรูปเป็นตรงๆเหมือนในคลิปที่แล้วแต่เราจะใช้เครื่องมือ extension เพิ่มเติมนิดหน่อยซึ่งตอนนี้เราจะยกตัวอย่างกัน2ตัวด้วยกันนะครับ extension ที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับก็ประกอบไปด้วยตัวที่1ก็คือตัวที่ชื่อว่า TrueBend ของ thomthom เนี่ยนะครับไอ้ TrueBend เนี่ยจะใช้สำหรับการดัดโค้ง ในแกนใดแกนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ชื่อว่า SketchyFFD นะครับFFD ของ mind sight studio อันนี้ก็เป็นตัวที่เราเรียกว่า freeform deformation เลยนะครับ อันนี้จะทำให้เกิด รูปทรงซึ่งซับซ้อนกว่า TrueBend นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันนะครับ ผมจะกลับไปที่ SketchUp นะครับ สมมุติว่าผมมี truss เบื้องต้นเหมือนคลิปคราวที่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะลองใช้ตัวแรกก่อนคือ TrueBend นะครับ ใน TrueBend เนี่ยต้องเข้าใจว่า TrueBend เนี่ยนะครับ มันจะดึงโมเดลใน แกน x เท่านั้นนะ มันจะดัดโค้งในแกน x นะครับ ดัดโค้งรอบแกน z แต่ว่าดัดในแนวของ x เท่านั้น เพราะนั้นสมมติถ้ากรณีผมต้องการ truss ตัวนี้เป็นอาจจะเป็นคานหลังคาโค้งๆ สิ่งที่ผมต้องทำคือผมจะต้อง rotate มันมาอยู่ใน แกนก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกอันนี้ อันนี้เป็นกรุ๊ปแล้วนะครับ ผมจะ rotate มันนิดหน่อยนะครับ อันแรกเลยผมจะ rotate มันมาให้มันเป็นลักษณะของ สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วผมจะ rotate มันกลับมาอยู่ในแนวนอน โอเค นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือผมอยู่ในแกน เรียกว่าแกน x แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าผมต้องการดัดเฉพาะเส้นเท่านั้นนะครับ ผมไม่ต้องการ face วิธีการก็คือเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมผมเลือกทั้งตัว คลิกขวานะครับ แล้วก็ใช้ selection toy select only face นะครับ แล้วก็ delete ทิ้ง ให้เหลือเฉพาะเส้นโครงก่อนนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ตอนนี้ผมมีข้อต่ออยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 นะครับ มี 6 ตัว เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อน เริ่มต้นเลยก็คือเราจะดัดโค้งมันนะฮะ วิธีการก็คือเลือกโมเดล โดยที่โมเดลนี้เป็นกรุ๊ปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ Tool นะครับ ปกติ TrueBend เนี่ยมันจะหลังจากติดตั้งแล้วมันจะอยู่ที่เมนู Tool นะครับ แล้วก็เลือก TrueBend สิ่งที่เราสังเกตดูจะสังเกตให้ว่าแกนนี่มันขึ้นไปตามนี้ เหตุผลว่าที่มันขึ้นตามนี้ทำไมไม่ขึ้นในแกนแดงเนี่ย แกนนี้คือแกนที่ดัดนะครับ สังเกตดูมันจะดัดแบบนี้เห็นไหมฮะมันจะงงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื่องจากว่าถ้าเราคลิกดูตอนนี้เราเลือก TrueBend สมมุตินะครับ เราคลิกตัวนี้เราเลือก TrueBend เอาใหม่นะครับ เนื่องจากว่าโมเดลจริงๆอ่ะผมเขียนที่พื้นแล้วผมหมุนมานะเพราะฉะนั้นวิธีการก็เลยจะต้องใช้วิธีนี้นะครับ เราจะใช้วิธี explode ออกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ make group ใหม่ พอเรา make group ใหม่ปุ๊บเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นพอเรา make group นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแกนนี้จะเป็นแกนที่ใช้ในการดัดทันที ผมจะลองทำให้ดูใหม่ True แล้วก็ TrueBend ทีนี้มันอยู่แกนนี้เลยเห็นไหมฮะ อันนี้คือแกนที่เราต้องการจะดัด สมมติผมต้องการดัดโค้งอย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือดึงแกนสีแดงเนี่ยนะเห็นไหมฮะ มันก็จะได้เป็นลักษณะที่เส้นที่มีความโค้ง ก็พอเราได้มุมที่เราต้องการแล้วกด enter นะครับ เราก็จะได้ลักษณะของโมเดลนะครับ ที่ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปนี่คือเส้นที่เกิดขึ้นจากการดัดนะครับ ถ้าเราดัดรู้สึกว่าเราดัดผิดแกน เช่นเราต้องการให้สามเหลี่ยมมันอยู่ในแนวโค้งใช่ไหมครับ ผมจะยกเลิกไปก่อน สิ่งที่ต้องการสมมติผมจะดัดแกนโค้งที่เป็นสมมติเป็น truss ของหลังคาเป็นสามเหลี่ยมเราก็ใช้วิธีง่ายๆ คือหมุนมันครับ ผมจะหมุนมันอีกทีหนึ่งหมุนไปที่แกนนี้นะครับ เอาสามเหลี่ยมมาอยู่ที่แกนนี้นะครับ แน่นอนผมก็ต้อง explode มันก่อนนะฮะ แล้วก็คลิกขวา make group ใหม่ เพื่อให้แกนมันถูก ตอนนี้สามเหลี่ยมจะอยู่ด้านนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ TrueBend แล้วก็ดึง สังเกตดูตอนนี้ว่าผมก็จะได้ลักษณะที่เป็น curve อาจจะทำเป็นหลังคาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ enter ไป นี่ผมได้โครงแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมจำเป็นจะต้อง rotate มันให้อยู่ในระนาบที่เราคิดว่าอันนี้คือโครงหลังคาใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับ rotate มันอยู่อย่างนี้นะครับ แกน โอเค นะฮะ ตอนนี้เราก็จะลักษณะที่เป็นเหมือนโครงสร้างแล้ว หลังจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือเลือกทั้งหมดเหมือนเดิม แล้วถ้าเราต้องการโครงที่มันเป็น tube นะครับ เราก็ใช้ convert ตัว line to tube เนี่ยนะครับ แล้วเลือกเสร็จ สมมติผมจะใช้สัก 5 เซนเหมือนเดิมก่อน โอเค เราก็จะได้โครงของโครงถักแบบนี้ละ เห็นไหมฮะ ซึ่งมีความโค้ง อันนี้คือกรณีที่เราใช้ TrueBend จะเห็นว่าบางทีมันต้องมีการหมุนแกนไปมาพอสมควรนะครับ แต่มันจะหมุนได้แกนเดียวนะครับ ถ้าเราจะทำอีกทีเราต้องเลือกตัวนี้ แล้วเราอาจจะสั่ง TrueBend อีกรอบหนึ่งยกตัวอย่างนะครับ TrueBend นะฮะ จริงๆเราอาจจะต้อง explode เพราะมันอยู่ที่แกนเดียวแล้ว เนื่องจากเวลาเราหมุนมานะครับเราอาจจะต้อง explode ออกก่อน ผมจะลองทำให้ดูนิดจากเส้น ผมจะ undo ไปก่อนนะให้เหลือแต่เส้นนะครับ อย่างนี้นะครับ สมมติว่าเรามีแกนนี้ ผมอยากจะหมุนอีกแกน ผมก็จะทำการ explode มันรอบหนึ่งก่อน เหมือนเดิม แล้วก็ make group กลับเข้าไปใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าแกนสีแดงมันอยู่ในแนวนี้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ TrueBend เข้าไป จะสังเกตในแกนอยู่ด้านนี้ เพราะฉะนั้นผมสามารถจะดัด curve อีกด้านหนึ่งได้ใช่ไหมตอนนี้มันมี 2 แกนแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ผม enter ดู จะสังเกตเห็นว่าโมเดลนี้มันมีโค้งด้านนี้และโค้งด้านนี้ด้วย เห็นไหมฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิม ดับเบิลคลิกเข้าไปเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็สร้างโดย tube เหมือนเดิมนะครับ to นะครับ convert มา 5 เซนเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราจะได้โค้งซึ่ง 2 แกนเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ2แกน อันนี้เป็น TrueBend ซึ่งเราจะต้องทำหลายรอบเหมือนกัน ผมจะลอง undo อันนี้ไปก่อนนะครับ กลับไปที่โครงเรียบๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือโครงพื้นฐานที่เดี๋ยวเราจะไปใช้อีกตัวแทนนะครับ ถัดมาเราจะดูอีกตัวหนึ่งที่เราใช้คือ FFD ว่าเราทำงานยังไงนะครับเนื่องจากตอนนี้มันโครงวิ่งทางนี้ ผมจะหมุนมันนิดหน่อยก่อนนะครับ ผมจะ rotate กลับมา สมมติผมจะทำให้เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นี้ เอาละเป็นคานี้นะครับ ผมจะลองขยายนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ copy ไปนะครับ ให้มันยาวนิดหนึ่งจะได้เห็นไอเดียนะครับ ต่อเข้าไปสักเท่าหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผม explode มันออกก่อนนะครับ explode ตอนนี้มันจะรวมกันเป็นก้อนเดียวกัน แล้วผมกรุ๊ปเข้าไปใหม่ ไม่กรุ๊ปนะครับ เอาละตอนนี้มันก็จะมียาวประมาณ 10 ข้อต่อ ถัดมาสมมติถ้าเราใช้สิ่งที่เรียกว่า FFD นะครับเราเลือกโมเดลนะครับ คลิกขวานะครับ มันจะมีรายการที่ชื่อว่า FFD นะฮะ FFD เนี่ยคือ Freeform Deformation เนี่ย มันจะมีลักษณะที่มีเรียกว่ามีกรอบของมัน default ก็จะมี2คูณ2หรือ3คูณ3ถ้า3คูณ3เนี่ย เราก็จะมีจุด control เนี่ย3จุด ซึ่งปกติเราใช้3คูณ3นะครับ เป็นหลัก แล้วมันสามารถจะไปที่ n คูณ n หมายความว่าเราสามารถจะกำหนดได้ว่าให้มีรายละเอียดของการ control เนี่ยมากกว่า 3 ก็ได้ ผมจะลองเริ่มต้นแค่ 3 ก่อนให้ดูเป็นไอเดียนะครับอ๋อผมเลือกผิดอันนะโทษที FFD เลือกใหม่นะครับ คลิก FFD ผมเลือก3คูณ3นะฮะ สิ่งที่เราเห็นคือเราจะมีจุดสีดำๆนะฮะอาจจะมองยากนิดหน่อยนะฮะเกิดขึ้นบนโมเดลนะฮะจุดอันนี้คือจุด control ที่ว่า3คูณ3แต่ละด้านมี 3 จุดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้จุดๆเหล่านั้น ถ้าเราพยายามจะคลิกมันจะคลิกไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูใน outliner สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือว่าในกรุ๊ปอันแรกคือกรุ๊ปของตัว โครงของตัว คานที่เราทำไว้นะครับ เวลาเราใส่ FFD เข้าไปมันจะเกิดอีกกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปของจุดพวกนี้นะถ้าเราคลิกดูก็คือไอ้จุดเหล่านี้ นี่คือ control point ของ FFD สิ่งที่เราทำคือเราจะ edit มันนะครับ ผมจะลองง่ายๆอย่างนี้นะ ผมจะ double click เข้าไปนะครับ เพื่อจะ edit จุดนะครับ เริ่มต้นผมจะเลือกจุดตรงกลาง แล้วผมจะดึงมันขึ้น เหมือน truss โค้งธรรมดาก่อนนะครับ แล้วผมก็ move มันขึ้นในแกน Z นะครับ แล้วคลิกลงไป สังเกตเห็นไหมฮะ ตอนนี้เราจะมีโครงซึ่งอาจจะดูใหญ่กว่าโมเดล เพราะมันเป็นแบบ NURBS surface นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้จุด control มันสูงขึ้น ไอ้โค้งนี่มันก็จะ ดัดขึ้นมา ผมจะลองยกขึ้นมาอีก อย่างนี้ก็ได้โค้งด้านนี้ ถัดมาผมอาจจะลองดึง ตัวกลางเนี่ย แต่คราวนี้ผมไปดึงในแกน y นะครับ ผมจะดึงแกน y ไปทางนี้ สังเกตดูนะครับ เราจะได้ curve ที่ค่อนข้างง่ายมาก แล้วก็ค่อนข้างอิสระมากนะครับ แล้วก็สมมติผมเรียบร้อยผมคลิกออกไป ตอนนี้ผมจะมี truss ซึ่งค่อนข้างจะมี curve ที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ แม้กระทั่งผมจะ rotate control point ยังได้เลยนะ สมมติผมเลือกตัวนี้นะผม double click ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเลือก control point ตัวนี้แล้วผมสามารถจะ rotate ก็ได้นะครับ rotate ในแกน y แล้วกันนะครับ แกนแดงแล้วกัน โอเค สมมติผม rotate นะครับ ไปอีกนิดหนึ่งลองสังเกตดูนะฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าโมเดลมันจะบิดตัวด้วยนะครับ คราวนี้มันจะบิดตัวเห็นไหมฮะ เอาละเรียบร้อยละนี่เราจะได้ curve ซึ่งอาจจะเรียกว่าค่อนข้างจะ free form อย่างที่ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ถัดมาเราก็เลือก curve ตัวนี้ใหม่ คราวนี้เราเหมือนเดิมนะครับ double click เข้าไปเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ไปที่ tool เหมือนเดิมนะครับ convert ไปให้กลายเป็น tube ใช้ 5 เหมือนเดิมนะครับ 5 เซนโอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะได้โครง truss ซึ่งบิดหลายแกนมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การใช้สิ่งที่เราเรียกว่า TrueBend หรืออีกตัวสุดท้ายที่เราพูดถึงคือ FFD ซึ่งค่อนข้างจะทำให้ในแง่ของดีไซน์เนี่ยค่อนข้าง flexible มากทีเดียวนะครับ เอาล่ะพอเห็นไอเดียของการที่เราจะทำ truss ซึ่งมีความโค้งโดยใช้อาศัย TrueBend กับ FFD นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้าง space frame กันนะครับ จากเดิมที่เราตอนนี้เราเขียน truss เป็นชิ้นๆ แล้วไปดูอีกทีว่าเราทำ space frame ได้ยังไงบ้าง โดยอาศัยเครื่องมือเหล่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ